เคป่ะ
หนองในแย่ป่ะไม่รู้
ไอ้เหี้ยน้องได้ยังดี
แต่ไม่ให้ยิงไปไกลมากหรอก
ค้างคืนด้วยเฮียแล้ว
เหมือนเราแก้พอเราทักกันอ่ะพี่ก็บอกเอง
เกลียดเอดเหรอวะ
ไอเอ็มไม่เท่าไหร่เฮียโดนปล้นเอาผมสอนมาแล้วผมบอกว่า มึงไปเปิดห้องแล้วให้เขามาตามกูเถอะ
แล้วช่วงนี้เอดแม่งกำลังแพร่ระบาด
แต่
จะต้นเลยเหรอ
ฮะ
มา
ตั้งใจเนี่ย
ตกใจเลยเดินมาจะต้นบอกช่วงนี้เอกกำลังแพร่ระบาด
ไม่เจออันนี้ไงถามเล่นบาสเปล่า
เมื่อวานก็เล่นเมื่อวานก็เห็นอยู่
หนองในเปล่า
ที่ ไม่รู้
เดี๋ยวผมมีใครบ้างเนี่ย
กูน่ากลัวชิบหายเลย
มีข้าวมี
แล้วก็อัน
อัน
โอ้โหชูตติ้ง3ตัวตายเลยกู
รีบาวไปดิ
แต่ต้นยิงยับยับผลกด
ให้อันไป
เออสองแต้มไปก่อนมี 3 แต้มไว้3
มีตัวแม่นอยู่
แต้มแม่นทุกตัวว่ะ
เอา
อ้าวไม่เป็นไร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 สวยละ
ดูไว้
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
เที่ยววะไม่อยากพอแล้ว3 แต้ม ก็พอหมดอนาคตแล้วที่
ไป
ยิง3ตัว ยิง อ้าวต้น
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวต้องคนเดียว
ไม่อยากเข้านะ
โทษผมเองอ่ะผมเองอาจจะต้น
4-0 4-0 ต้นมึงไม่ให้มันเล็งไว้เดี๋ยวมันแม่น
โอ้โห
เฮ้ยมันมีลายบิน
บอลเรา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  เล่นเล่นเล่น
มึงจ่ายก่อน
อย่าให้มีลายอย่าให้มีลาย
เอาคนเดียวเลย
4-2
นี่อาจารย์พี่
ว่าโดนว่าโดน นี่ ไม่เป็นไร
แบ่งคนอื่นบ้าง
รถยี่
ตายแน่ตายตายตาย
โอ้
ตามเยอะ
เฮ้ยอะไรวะ วอร์มก่อนวอร์มก่อน
ไป
ใส่ไปใส่ไป บ้าบ้าถึงแล้ว
ไอ้ห่า รวมนี่บอลมันจะไปแล้วนะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สอง
บอลมันจะไปมั้ย
เหี้ยเอ้ยอะไรวะยิงทุเรศหมาไม่แดก
เราก็มอง
ดูบนไว้ดูบนไว้
เออ
สวยนะต้น
ใช่
ไม่เป็นไรจะต้นอย่างเงี้ย อันตรายอันตราย
เฮ้ยอะไรวะ
สวยมาเตอร์
เท่าไหร่วะ7
7 2
7-2
6เดี๋ยว
เจ็ดพี่มีสาม
เมื่อกี้มัน 4ไงเรานำอยู่ไม่ใช่เหรอ
7-2 ก็7
ก็พี่มาสเตอร์นำอยู่
4-2 6-2 ไม่ใช่6-2เมื่อกี้เราอยู่6-2ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไม่ใช่
ไอ้ผมยิงไปลูกหนึ่งวะ
มันต้องเป็น7มาสเตอร์7 ผมมา2
อ่า
โอเค
ได้
ต้องฝากความหวังให้มา ให้ต้นมาฝากความหวังหน่อย
ยังอย่าให้มันปรับอย่าให้มันปรับ เฮ้ยมาว่ะ
โอ้ my god รัตนาสไตล์ นี่ไงโอ้ยโคตรนิ่ง
เฮ้ย
จะโดนจะโดน
เก็บไปเฮ้ย
เกือบรัดแล้ว
แม่คนสมองไวอย่างนี้นี่ ที่จะเป็นพี่เหม่งเนี่ยปากรับนะ
โอ้ย
ไม่โดนใช่ไหมโดนไม่โดนพี่
โดนเขาสมองไวดู เกือบโดนไล่มนต์เสน่ห์แล้ว
เฮ้ย เท่าไหร่เท่าไหร่
14
14นะ
14มาสเตอร์นำ
ไปเก็บไป
ไม่ได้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 
มันจองกันเลยไม่เป็นไร เก็บไปเก็บ
เยอะจัง เฮ้ยเย็ดเก้
เดี๋ยว
ของแพงใส่ไป เว้ยเดี๋ยวผัดกูเว้ย
เดี๋ยวได้เลย
จ่ายจ่ายจ่ายโอ้ยโดน
โอ้ย
แปดแปด
น้ำจะพี่เกี่ยวไว้ ไปหาพี่พลไม่ทัน
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกแม่ผมไม่
สู้
อะไรวะ
2-8 2-8
ไปไหนอะ
ไม่มีใครไปไหนเลย
ช่วยไปเติมไว้เติมอย่าให้มันเหาะอย่าให้มันเหาะอย่าให้มันเหาะ เบี้ยวเบี้ยว
ได้กี่แต้มอ่ะ
15 15 ยิง
5 15
โคตรเหนื่อยเลย
ได้เก็บไปเก็บไปได้
ไอ้ยา
มากครับครับ
ยิงเลยพี่บอลยิงเลยขอลูกเร็วเหรอ
ฝากความหวังหน่อย
ใส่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 
เป่าพวกว่ะ
เออ
มาเลย
อะไรวะ
12
ฝากความหวังไว้ก่อน
เฮ้ยเบี้ยวอีกอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
เรา11 อ่ะ
เรา 11
แล้วก็สองดูไว้ดูไว้ดูไว้ ดูตัวไว้ดูตัวไว้สนิทกันตามติดกัน บี้ไปเลยบี้ไปเลย อย่าให้มันมีลานบินนู้นละ
โอ้ยมั่วแล้วเนี่ย
นั่นแหละอย่าให้มันมีลานบินนู้น
เริ่มหมดแรงหมุน
เกมวะ
โอ้เดียวอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าจะมาทางนี้อีก
คน rebound
อ่ะยิงก็ยิงไม่บอล
อ่านกล้วยก่อน
ท่าน
เออ
บีไปบีไป
บอกไว้บอกไว้
สวยสวยอันออกซ้าย
เท่าไหร่เท่าไหร่
สอง
โอ้ยต่อ คนมีวันครับ2-11เขานำเขา3 แต้ม
ตรงนั้นแหละ เกม
เดี๋ยว
ไป ขึ้นขึ้น
อันเก็บอันเก็บ
เด็ก
พอ สวยสวยอันเจาะจังหวะที่ดีละ อันให้ยิงถึง ดีสั้นเยอะสั้นเยอะ
ไม่เป็นไรสามได้สองได้สามได้สองได้
ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน
ไม่เป็นไรพี่ลูกหนึ่งก็ถึงแกยิงสองลูกอยู่แล้ว
ตีตัวตีตัว
สามได้สองได้เออ
เปลี่ยนไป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 
เปลี่ยนไป
เล่นกับมันไป หลังหลังไม่ลงมาหลังหลัง
หลังเข้าระวัง ถึงอันถึง ไปถึงว่ะพี่เอ๋ย
ปั๊บ
เจี๊ยบ
ปั๊บดิ
ไปไป
โอ้ยโดนต้น ตั้ง
เฮ้ยไป ระวังระวัง
บอลผมมือผมออกมือผมออกที่บอลผม ที่หนึ่งได้
เมื่อกี้ต้องตั้งใหม่ก่อนนะ
ตั้งให้แล้วไง
มันยังชัวร์ไม่ชัวร์
เหยียบสามเหยียบสาม
เท่าไหร่นะ
เรา 13
เฮ้ยสามแล้วเนี่ย
พี่12ผมลูกเล็กพี่ลูกใหญ่
ลูกใหญ่ได้ลูกเล็กได้
ยกมือหน่อย
เอาลอกเลยเอาลอกเลย
สูงไปสูงไป
ฝากหน่อยฝากหน่อยขวาฝากขวาหน่อยทุกคนไม่ต้องลด
สวยสามได้สองได้สวย
ได้ ลูกเล็กต้นอ้าว
ใช้หน่อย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  ตัดติดไปยืนฟ้าไปเลย
ต้องตีก่อนขึ้นนะ
ต้องตีต้องตีต้องตีถูกแล้วถูกแล้ว
เอาตรงนะ
ต้อง
เอาไม่อยู่เลยเฮียเอาไม่อยู่อย่าให้มันมีลาน
แต่เมื่อกี้ถ้าไม่ขึ้นเอาฟาวผมก็เสียบอลเปล่าเหมือนกัน
ครับดีได้
ดีดี ได้ได้ได้
เอาพี่เอาไป สวยสวย
ระวัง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 
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ง่าย
เรียบร้อยว่าเกม เฮ้ยไม่เป็นไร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 
โอ้โห
ดีดี
ยืนในแล้วก่อนนะพี่
ฟ้าฟ้า
มาก่อนมาก่อนดีมาสเตอร์สวย
ล่างล่างล่างครับให้ข้ามให้ข้ามเล่นข้ามเล่น
มาเตอร์ต้นข้ามได้
ไม่
ไม่มาเตอร์ต้นข้ามได้เดี๋ยวเขาซ้อนเดี๋ยวเขาซ้อน
ให้มึงข้าม
เอาให้โล่งเอาให้โล่งเอาให้โล่งไม่ไหว วิ่งทุกเฟรมไม่ไหว
ได้ได้
ไปเบรกเก็บ
ไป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 
อันขยับเยอะๆอันขยับเยอะๆอย่าเดิน
มาแล้ว พี่กลางได้กลางกลาง
แน่นอนไม่ได้ใจไม่ได้ใจไม่ได้ใจเฮ้ยไอ้ใจก่อนใจก่อน
กลางกลางกลาง
ใจก่อนใจก่อน
เรามาเรามาเรา เรื่องผมเหรอ โอ้
กี่ข้าวเล่นดีวะ
สวยสุดแล้ว
เดี๋ยวฟังเข็มน่าจะหายนะ1,200
มันที่สะโพกอะไรบางทีอยู่ที่ว่านั่งขับรถนานๆไง
ความมันเยอะความอยู่ในการเล่นเข้าใจไหม
แต่ว่าที่เป็นอ่ะ ไอ้เวลาก้มกระทันหันไงที่เวลาเป็นอ่ะ
ความมันเวลาเล่นแล้วมันก็ดีโอเค
คือเล่นปกติไม่ได้พอไอ้ก้มแล้ว
แล้วตอนก่อนเล่นได้ยืดป่ะล่ะ
ยืดแต่ว่าไอ้อย่างงู้นจังหวะที่ว่าพอเราไปเล่นอะไปก้มเสร็จเราเลี้ยงออกมาไงมันใช้กล้ามเนื้อผิดจังหวะ
ไม่ กูสาววิ่งไปเก็บบอลทำไมไม่วิ่งไปเก็บล่ะ
ใช่ตามเลย
ไม่ต้องบอกอัน
บีบกลางไว้บีบกลางไว้เออพี่ไปซ้ายป่ะ ไปหันแล้วโอ้สาวลง เยี่ยมตัวข้าม
พอแล้วพอแล้วพอพอพอ
โทษโทษโทษเข้า ไม่เข้าไปเลย
ครับพี่หนึ่ง
ไอ้เหี้ย ฝั่งคนแม่งมา เหี้ยโคตรเหนื่อยไม่ต้องจับไป ที่เจ้า อย่าโดดนะอย่าโดดอย่าโดดเล่นเองเล่นไหนเล่นไหน
ชิกแล้ว โอ้โหระวัง
พี่โคตรเท่
พี่หนึ่งเป็นไรบ้างไม่
ถ้าลงกระเท่
ไม่เป็นไรต่อเลยต่อเลย
พี่หนึ่งเป็นไรบ้างครับใต้แขนพี่หนึ่ง
ไม่เป็นไรต่อเลยต่อเลยเปิดเลย
พี่ต้องเลือกท่าลงดีๆจะเจ็บ เย็นสวย
ไปเรียบร้อยชัวร์ชัวร์
อ่านชุดแล้วเข้าต่อด้วย
สองแต้มได้สองแต้มเปลี่ยนแล้ว
อ่านชุดแล้วเข้าต่ออย่ายืนดู
ชัวร์ไม่ได้ชัวร์ เลี้ยงมาเลี้ยงกลับไม่มาชัวร์
ตัวอ่านตัวดีชูไว้
ร้ายกาจ
เฮ้ยเสียอันสองลูกอีกแล้ว
มาเถอะ
สไลด์ตาไม่ทัน
ไม่น่าชูเลยนะให้อาข้าวเล่น
เกมแรกวอร์ม